โรงเรียนชุมชนวัดบ้านเลือกโพธาภิรมย์ค่ะ ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมการซ้อมแผนป้องกัน และระงับอัคคีภัยเบื้องต้น และการซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2568 ที่โรงเรียนชุมชนวัดบ้านเลือกโพธาภิรมย์หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายวุฒิชัยบุญลำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น การซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟของโรงเรียน โดยมีนางระพีพรคิ้วทวีวิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบ้านเลือกโพธาภิรมย์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี 2568 ให้กับนักเรียน คณะครูและบุคลากรที่เข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายนุกูลนุ่มเออ หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองโพธาราม และคณะวิทยากรมาให้ความรู้แก่น้องๆนักเรียน เกี่ยวกับการอพยพหนีไฟเมื่อเกิดเพลิงไหม้ในอาคาร ประเภทของเพลิงไหม้ การใช้เครื่องมือดับเพลิง และสาธิตวิธีการดับเพลิงประเภทต่างๆ เพื่อให้นักเรียนคณะครูและบุคลากรเข้าใจหลักการการปฏิบัติตนในกรณีการเกิดอัคคีภัย โดยในช่วงเช้าได้มีการประชุมชี้แจงและซักซ้อมผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการวางแผนการดับเพลิง การรู้จักถังดับเพลิงชนิดต่างๆ และวิธีการดับเพลิงของสถานประกอบการ กิจการแผนการอพยพไฟและวิธีการอพยพหนีไฟ การค้นหาช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย การช่วยฟื้นคืนชีพด้วยหุ่นจำลองหรือเครื่อง AED การปั๊มหัวใจโดยนักเรียนได้ฝึกกับหุ่นจำลอง เพื่อให้นักเรียนคณะครูและบุคลากร ได้เข้าใจในหลักการช่วยเหลือ และการปฏิบัติตนในกรณีการเกิดอัคคีภัย โดยได้มีการจำลองเหตุการณ์เมื่อเกิดเพลิงไหม้ขึ้น และชี้แนวทางปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากจุดเกิดเหตุในกรณีต่างๆ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนและคุณครูเข้าร่วมการฝึก ซึ่งจะได้รับความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนดูแลตนเองได้ และมีทักษะในการใช้เครื่องดับเพลิงชนิดต่างๆ อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งการอบรมดับเพลิงเบื้องต้นและอพยพหนีไฟตามโครงการของโรงเรียนปลอดภัย ในเรื่องของอัคคีภัยและการอพยพหนีไฟตามข้อที่ 15 และ 16 ของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานกำหนดให้สถานศึกษาเล็งเห็นถึงความปลอดภัยเกี่ยวกับการดับเพลิงขั้นต้น และการอพยพหนีไฟ ซึ่งวันนี้ได้มีการอบรมให้กับนักเรียนชุมชนวัดบ้านเลือก ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีของโรงเรียนในจังหวัดราชบุรี ที่ได้รับการฝึกในเรื่องของการดับเพลิงเบื้องต้น และอพยพหนีไฟ โดยทางผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบ้านเลือกก็ได้เกียรติร่วมลงฝึกในการอบรมในวันนี้อีกด้วย ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูอีกหลากหลายสถานศึกษา ที่จะเป็นผู้นำในการระงับเหตุเพลิงไหม้ต่อไป และสิ่งที่เด็กๆจะได้รับในวันนี้ คือเด็กมีความสนใจที่จะเล่นอยู่กับไฟ สู้กับไฟ และเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของไฟว่ามีอะไรบ้าง ไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร และประเภทของไฟทั้งหมดซึ่งมี 5 ประเภท เด็กก็สามารถแยกแยะออกได้ว่าประเภทไหนสามารถใช้น้ำระงับเหตุเพลิงไหม้ได้ ประเภทไหนไม่สามารถที่จะถูกน้ำได้ ซึ่งดูจากการอบรมในวันนี้ เด็กก็ให้ความสำคัญและให้ความสนใจในการเรียนรู้อย่างถ่องแท้ทุกคน จากการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2568 ในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ได้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมดับเพลิงเบื้องต้น เป็นคณะครูและบุคลากรจำนวน 13 คน และเป็นนักเรียนจากชั้นอนุบาล 2 จนถึงป.6 แบ่งเป็นชาย 60 คนและหญิง 62 คน รวมผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้จำนวนสิ้น 122 คน
วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยในวันนี้นะคะ ก็คือมีการเรียนรู้เรื่องการอพยพ การหนีไฟนะคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการดับเพลิงภายในสถานศึกษาค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมก็มีการปฐมพยาบาลนะคะ การทำ CPR อพยพหนีไฟ แล้วก็การดับเพลิงเบื้องต้นในครัวเรือน และในชุมชนนำไปใช้ได้ในชุมชนค่ะ
สิ่งที่คาดหวังว่าเด็กๆจะได้รับ
ก็เด็กจะได้รับวิธีนะคะรู้จักวิธีการป้องกันเบื้องต้นนะคะในการดับไฟหรือการอพยพเมื่อเกิดเหตุซึ่งขึ้นซึ่งหน้าค่ะ